นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตารางการเดินทางของรถไฟนะคะ แล้วก็เดินไป เดินหาทางออกนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถดูได้อีกทีหนึ่งนะคะ ทางเวลาออกรถไฟนะคะ มีเวลาบอกแล้วก็มีชื่อว่าเราจะไปที่ไหน Gleis อะไรนะคะ อันนี้เราขึ้น Gleis หนึ่งเนาะ เห็นไหม รถไฟที่สวิตเซอร์แลนด์สวยมากๆเลย มีหลายแบบนะคะทุกคน อันนี้ก็จะที่ดูรถไฟเช่นกันนะ อันนี้จะเป็นไกด์ต่างๆนะคะ มันก็บอกอยู่ นี่นะคะตาราง อันนี้ที่ซื้อตั๋วนะคะทุกคน นี่ก็ตาราง โอเค ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ